สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ K2Gamer Channel นะครับ Channel ที่จะเก็บโมเมนต์การเล่นเกมของผมเอาไว้นะครับ แล้วเชิญทุกคนเข้ามาสนุกกับเกมด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับบอร์ดเกมครับ Harry Potter The Hogwarts Battle นะครับ ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นแล้วอ่าแล้วก็unbox ของที่อยู่ข้างในกล่องนะครับ ยังไงลองกดดูมุมซ้ายบนนะครับสำหรับเกมนี้จริงๆ ผมเคยเล่นเรียกว่า Play ทูไปรอบหนึ่ง แต่ครั้งนี้ที่ผมจะมาเล่นผมต้องการที่จะทำเป็นซีรีส์นะครับ ไหนๆก็ช่วงโควิด สองพันสิบเก้า แล้วเราก็ห่างหายกันไปนานเหลือเกิน ก็เลยอยากลองทำเป็นลักษณะของซีรีส์ตอนยาวเหมือนมีเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยเลือก Harry Potter Hogwarts Battle นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดเกมแล้วมันมี เจ็ด กล่องพอดี ซึ่งมันเหมือนเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะเล่นไปจนตั้งแต่กล่อง หนึ่ง ถึงกล่องที่ เจ็ด นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็จะขอเตือนนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีเกมนี้หรือ plan ว่าจะเล่นเกมนี้อยู่แล้ว แล้วยังไม่อยากเห็น component นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ภาค หนึ่ง ถึงภาค เจ็ด เนี่ยมันจะเห็นการเติบโตของเหล่านักเรียนฮอกวอตส์ที่น่ารักของเรานะครับ แล้วก็ของอุปกรณ์ที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยพวกนี้มันจะอาจจะทำให้คุณได้เห็นก่อนและอาจจะไม่สนุกอย่างที่คุณคิดเนาะเพราะว่าดันเห็นของไปแล้ว ก็จะให้กระโดดข้ามซีรีส์นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวซีรีส์หน้าจะเป็นอะไรก็ค่อยมาดูกันอีกทีสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยอาจจะเจ็ดตอนหรือแปดตอนเพราะว่าหลังๆเนี่ยผมคิดว่าเกมมันน่าจะค่อนข้างยาวแต่ว่าสำหรับภาคหนึ่งเนี่ยเป็นภาค หนึ่ง สอง สาม นะครับกล่อง หนึ่ง สอง สาม ภาค หนึ่ง สอง สาม เนี่ยจะเป็นพื้นฐานการเล่นฉะนั้นเกมมันจะไม่ซับซ้อนมาก แล้วก็เออยังไงตัวการ์ดมันจะยังมีไม่เยอะด้วยเนาะแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ก็ฮีโร่ที่เราจะนำมาเล่นวันนี้ก็จะเป็นรอนเวสลีย์กับแฮร์รี่พอตเตอร์คู่หูคู่ฮานะครับก็สำหรับภาคแรกเนี่ยผมก็เลือกที่จะนำสองตัวนี้มาเพราะว่าเป็น สอง ตัวละคร สอง ตัวแรกที่จะเจอกันเนาะตอนนี้ขึ้นรถไฟสำหรับคนที่อินในธีมบอกก่อนนะ ผมไม่ได้เป็นแฟนแฮร์รี่ตัวยงขนาดนั้น โอเคดูทุกภาคจริง แต่ก็ไม่ได้อ่านหนังสือครบทุกภาคอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตามเก็บตามรายละเอียดอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ก็เรียกว่าเออเป็นเรื่องที่ชอบในระดับหนึ่งด้วยละกัน ก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับที่หยิบเอาแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมาทำเป็นซีรีส์อันแรกของผมนะครับตัว setup เนี่ยเราได้เปิดสถานที่แล้วนะครับสำหรับกล่องที่หนึ่งเนี่ยเราจะมี สอง สถานที่นะครับแล้วก็ตัว variant หรือว่าตัวหัวหน้าเราเนี่ยก็คือมันจะเปิดทีละใบเนาะแต่พอเป็นฉากหลังๆ ตัวหัวหน้าเนี่ยอาจจะเปิดมากกว่า หนึ่ง ใบนะครับจุดประสงค์ของเกมนี้ก็คือว่าเราจะพยายามสร้างการ์ดแล้วก็ต่อสู้กับศาสตร์แห่งความมืดนะครับจนเราถ้าเราสามารถปราบตัวหัวหน้าได้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ไป โดยที่ผมจะเล่นเป็นทั้งสองตัวนะครับคือรอนเวสลีย์และแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับโดยผมจะให้รอนเป็นมือหนึ่งนะครับแล้วก็แฮร์รี่เป็นคนที่สองแล้วก็สลับไปเรื่อยๆเนาะโอ้ยรู้สึกพูดมากเกินไปแล้วเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเราจะเปิดศาสตร์แห่งความมืดกันก่อนเปิดปั๊บ He who must not be named นะครับโอ้คนที่คุณไม่ควรเอ่ยนามนะครับมาถึงเราก็โดนไปหนึ่งเม็ดกล้วยจีนะครับอ้าวล่ะครับโดนยึดไปหนึ่งช่องแล้วนะครับจากนั้น Active Hero Lost หนึ่ง Life นะครับซึ่งในที่นี้ Active Hero ของเราก็คือรอนนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นกองมือห้าใบเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกองทิ้งนะครับ ตรงนี้เป็นกองจั่ว อันนี้กองทิ้งเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกอง อ่าอันนี้การ์ดในมือเนาะ ผมจะเล่นแบ่งเป็นแบบนี้ให้ละกัน หลังจาก Active อ่าศาสตร์แห่งความมืดแล้ว แล้วก็ Active Skill ของตัวหัวหน้าแล้วก็จะเป็นตาของทางฝ่ายฮีโร่นะครับ ที่จะได้เล่นการ์ดของเรามั่งแล้วครับสำหรับการ์ดที่อยู่ในมือ ห้า ใบตอนนี้เราก็จะเริ่มใช้แล้วเนาะ อโลโฮโมล่านะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ใบครับ อโลโฮโมล่าสี่ ใบก็ได้ทั้งหมด สี่ บาทนะครับ จากนั้นใช้ Clean Sweep สิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้สายฟ้า หนึ่ง อันนะครับสำหรับการ์ด Clean Sweep เนี่ย ถ้าสามารถกำจัดหัวหน้าได้ใน turn นั้นเนี่ย ก็จะได้เงินเพิ่มอีก หนึ่ง บาทด้วย โอเค ก่อนอื่นสายฟ้า หนึ่ง อันเราทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็จะนี่แน่ใส่ลงไปในหัวหน้าเลย ส่วน สี่ บาทเนี่ย โอเค สี่ บาทเนี่ยครับ ก็รอนก็เลยเลือกขอซื้อนี่แฮกเกรดมาเลยแล้วกันนี่เยอะเยอะนี่ครับรอนเลือกซื้อแฮกเกรดมา ตัวแฮกเกรดความสามารถก็คือจะได้หนึ่งสายฟ้านะครับ แล้วทุกคนนะครับจะเลือดบวกหนึ่งโดยเก่งมากๆเลยนะอ่ะแต่อย่างที่ว่านะครับ เมื่อซื้อปั๊บเกมนี้การ์ดจะไม่ได้ลงกองจั่วทันทีนะครับ จะต้องลงกองทิ้งก่อน เมื่อรอนใช้ทุกอย่างหมดแล้วก็ประกาศผ่าน turn ครับผม เมื่อประกาศผ่าน turn สิ่งที่เราต้องเช็คก็คือหนึ่ง location ยังไม่โดนยึดเราผ่านไปนะครับ variant มีแล้วก็หัวหน้ามีตัวไหนตายไหม ซึ่งไม่มีนะครับก็ผ่านไป มีช่องว่างในฮอกวอตส์การ์ดไหมมี หนึ่ง ช่องนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดเพิ่ม หนึ่ง ใบ ว้าว ได้ Quidditch Gear เอาละเตรียมซื้อ จากนั้นเคลียร์นี่นะครับ เคลียร์เงินต่างๆที่ไม่ได้ใช้การ์ดทุกใบบนมือนะครับ แล้วก็สายฟ้านะครับ เคลียร์ทิ้งก่อนลงกองทิ้งหมดนะครับ แล้วก็การ์ดที่เล่นไปใน turn นี้ทั้งหมดก็จะลงกองทิ้งไปด้วย จากนั้นนะครับก็จั่วใหม่ ห้า ใบนะครับ ผ่าน turn เข้ามาก็เข้าสู่ของช่วงแฮร์รี่นะครับ ก็เหมือนกันเปิดนี่นะครับนี่ได้นี่นะครับใน location จะบอกว่าเปิด Dark Art นะครับ เปิดศาสตร์แห่งความมืด หนึ่ง ใบก็เปิดนะครับ ผมโดน Dark Art เข้าไป Petrification นะครับผม Active Hero โดนหนึ่ง Life นะครับ แล้วก็ตานี้เนี่ยจะไม่สามารถจั่วการ์ดพิเศษได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดที่สามารถจั่วเพิ่มได้เนี่ยก็จะไม่ได้จั่วเนาะอ่ะก่อนอื่น Active Hero โดนหนึ่ง Life ก่อนเลย จากนั้น Active Skill แน่ของเจ้าตัวร้ายของเรา Active Hero โดนอีกหนึ่ง Life นะครับ แฮร์รี่ของเราก็เลยโดนไปสอง Life เลยแหมเจ็บจุกๆไป ไม่เป็นไรครับนิดหน่อย ต่อไปก็ตาแฮร์รี่เราตอบโต้มากนะ อืมแฮร์รี่ของเรามีอโลโฮมาล่าอโลโฮมาล่าอโลอโลสี่ใบเป๊ะเลยนะครับอโลโฮมาล่าสี่ใบนะครับ จากนั้นใช้ Firebolt นะครับ ก็ลักษณะเดียวกับ Clean Sweep สิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง สายฟ้า แล้วถ้าเกิดค่า Variant turn นี้ได้ก็จะได้ หนึ่ง บาท ซึ่งมันก็คงค่าไม่ได้หรอก ได้ สี่ บาทเนาะ ก็หนึ่งสายฟ้าเราก็ assign ลงเจ้าตัวร้ายของเราเลยครับ ถ้าเกิดผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะควารินุสป่ะเออควารินุสควาโรนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดจำไม่ได้เนาะเออแต่นั่นแหละอุ้ยไอตัวนี้นี่เป็นตัวร้ายของภาคหนึ่งเลยด้วยนี่นานะเออจากนั้นสี่บาทของแฮร์รี่ของเราก็ขอซื้อ Quidditch Gear อ่า Quidditch Gear ราคา สาม บาทเนาะเมื่อซื้อมาแล้วแน่นอนก็ต้องลงกองทิ้งก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใช้นะ จากนั้นแฮร์รี่ก็ประกาศผ่าน turn นะครับ อ้าวเช็ค พื้นที่โดนยึดไหมเพิ่งโดนเป็นหนึ่งไมเคิลจียังไม่โดนเนาะแวร์อ่ะเจ้าตัวร้ายมีตัวไหนตายไหมไม่มีนะครับ ก็ต้องปล่อยไป จากนั้นช่องว่างของ Hogwarts Card มีเนาะก็เปิดเข้ามาใหม่อ้าว Sorting Hat นะครับ หมวกคัดสรรมาละโอเค จากนั้นดูเงินเหลือนะครับ หรือว่าสายฟ้าเหลือต้องทิ้งนะครับ ซึ่งตรงนี้เรามีนะครับทิ้งนะครับ การ์ดทั้งหมดที่เล่นก็ทิ้งลงกองทิ้งหมดเลย จากนั้นแฮร์รี่ก็จั่วห้าใบขึ้นมือ โอเค แล้วแฮร์รี่ก็ประกาศผ่าน turn ครับ ทีนี้เป็นยังไงครับ ทุกคนเริ่มน่าจะเห็น flow ของการเล่นทีนี้ผมจะเริ่มไปเร็วแล้วนะ เข้าสู่ turn ต่อไปครับ ก่อนอื่นเปิดหนึ่ง Dark Art ครับ โดน Petrification เหมือนกันนะครับ แล้วก็เจอ skill จากหัวหน้าก็เท่ากับโดนลดสอง damage รอนโดนสอง damage ปังปัง จากนั้นเล่นการ์ดห้าใบนะครับ Alohomora สามใบ ใช้ Pigwidgeon เอาละครับ Pigwidgeon เนี่ยมีความสามารถก็คือสามารถเลือกสายฟ้าก็ได้ หรือเติมเลือดก็ได้ สอง หน่วย แต่ในกรณีนี้ผมว่ารอนยังสามารถไปต่อได้ผมเลยขอเลือกเป็นสายฟ้าแทนนะ จากนั้นเลือกเล่นการ์ดบรัทไทบอสนะครับ ก็ลูกกวาดมหัศจรรย์ของเขาที่มีรสขี้มูกนะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็บอกว่าได้ หนึ่ง เหรียญนะครับ แต่ว่าทุกๆอะไรที่เราเล่นใน turn นี้นะครับ จะได้ หนึ่ง สายฟ้าด้วย ซึ่งตัวนกฮูกเป็น ally ของเราก็เลยได้อีกหนึ่งสายฟ้าเนาะสรุปก็คือมีเงินอยู่ สี่ บาทจาก Alohomora สามใบ แล้วก็จากลูกอมนะครับอีก หนึ่ง อันอ่าฮะสอง attack นี่ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วครับ มีตัวเดียวให้ไปอือฮึส่วนเงิน สี่ บาทนั่นไซผมขอให้รอนซื้อเวทลูมอสดีกว่าสำหรับตัวหมวกคัดสรรผมคิดว่าจะเอาไปให้แฮร์รี่นะ โอเครอนได้ลูมอสคาถาลูมอสเข้ามาจ้า แน่นอนต้องลงกองทิ้งก่อนนะ จากนั้นรอนก็ประกาศผ่าน turn อ้าวเช็ค พื้นที่ยังไม่โดนยึด ยังไม่มีใครตายอ้าวมีการซื้อเปิดเพิ่มอืมไม่มีสายฟ้าเหลือไม่มีเงินเหลือ การ์ดที่เล่นทั้งหมดเอาลงกองทิ้ง จากนั้นจั่วห้าใบอ้าวไม่มีให้จั่วแล้วเนาะทีนี้เมื่อไม่มีให้จั่วก็จะนำกองทิ้งมาสลับครับ แล้วก็ทำเป็นกองจั่วใหม่แล้วก็จั่วใหม่ห้าใบนะ โอเค จากนั้นรอนก็ประกาศผ่าน turn มาสู่ turn ของแฮร์รี่เลยดีกว่าครับ เปิดศาสตร์แห่งความมืดหนึ่งใบเอ้ย He who must not be named เอาแล้วคนนี้ไม่ควรพูดถึงอีกแล้วนะครับ คนคนที่คุณก็รู้ว่าใครนั่นเอง เอาอีกหนึ่งเม็ดกล้วยจีไป จากนั้นโดนหนึ่งเลือด Active Hero โดนหนึ่งเลือดนะครับ ตอนแฮร์รี่โดน เอาละตอนถึงเวลาเราตีโต้แล้ว อโลโฮโมล่าหนึ่ง สอง สาม สามใบจ้า จากนั้นใช้เฮกวิดนะครับ ก็ตัวนี้จะเหมือนกับตัวนกคู่ของรอนเนาะ คือเลือกได้ว่าจะเอาสายฟ้าหรือเอาเลือดสองหน่วย ซึ่งตอนนี้ผมว่าผมยังไหวอยู่ก็ขอสายฟ้าไปเนาะ แล้วก็ใช้พระคุณล่องหนนะครับ Invisibility Cloak นะครับ ตรงไอ้พระคุณล่องหนเนี่ยมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใน turn นั้นโดน damage จากหนึ่ง หนึ่งแห่งนะครับ มากกว่าหนึ่ง damage เนี่ย พระคลุมล่องหนจะดูด damage ไปให้เหลือแค่หนึ่งรู้ดีมากไปเลยเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้โดน damage มากกว่าหนึ่งก็เลยทำอะไรไม่ได้ครับพระคลุมล่องหนเราก็เลยเป็นพระคลุมง่อยๆไป สรุปก็คือพระคลุมล่องหนอันนี้ก็เลยให้เราแค่หนึ่งบาทฮะทำอย่างอื่นไม่ได้ บวกกับอโลโฮมล่าสามใบเนี่ยก็เท่ากับได้สี่บาทนะ แน่นอนครับแฮร์รี่สายฟ้าก็ประเคนใส่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฮ้ยห้าแล้วจะตายแล้วเนาะสี่บาทที่เรามีนั้นไซส์ซื้ออะไรดีแน่นอนครับแต่ผมคาดไว้แล้วว่าเราต้องการหมวกคัดสรรให้แฮร์รี่ไปนะครับ จากนั้นก็นำใบที่ซื้อลงกองทิ้งเรียบร้อย ประกาศผ่าน turn ยังไม่โดนยึดพื้นที่นะครับ ยังไม่มีใครตายมีโล่งเปิดไมค์ป้าบก็ให้ อือหือจากนั้นทิ้งทุกอย่างนะครับ สายฟ้าไม่เหลือเงินไม่เหลือ การ์ดในมือที่ใช้เอาไปทิ้งเนาะโป่งแล้วจั่วห้าใบแต่ว่าไม่มีให้จั่วเราก็จะสลับ แล้วก็จั่วห้าใบครับ โอเค แล้วแฮร์รี่ก็ประกาศผ่าน turn จ้า ตาของรอนเริ่มรอน เปิดสายแห่งความมืดก่อน Active Hero โอ้โห เจอ Expulso นะครับ คนอ่า Active Hero โดนสองเลือดนะครับ แล้วก็โดนอีกหนึ่งเท่ากับลดสามหน่วยเลยทีเดียว โอ้โห แรง แรงจริงๆ อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ลุย รอนบอกว่าใช้ลูมอสนะครับ ลูมอสจะทำให้ฮีโร่ทุกคนได้จั่วคนละใบนะครับ แฮร์รี่ก็ได้จั่วหนึ่งใบ รอนก็ได้จั่วหนึ่งใบขึ้นมือเช่นเดียวกันครับ จากนั้นรอนใช้ อัลโลโฮมาล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบ แล้วก็ใช้นี่ลูกอมลูกกวาดเนาะ ซึ่งตานี้ไม่มีอะไรเลยทำให้รอนไม่ได้โบนัสพิเศษของลูกอมนะครับ ไม่ได้สายฟ้า แต่ว่าสุดท้ายก็เลยได้เป็นเงินทั้งหมดเลย ทั้งหมดได้ห้าบาทจ้า ผมใช้ห้าบาทนะ เลือกให้รอนซื้อริพาโดและให้เลือกซื้อ Essence of Dexterity สองใบเลยนี่ ให้เลือกซื้อสองใบเพราะเนื่องจากว่ามันจะได้เงินแล้วก็ได้จั่วอ่าแล้วก็ได้เติมเลือดเนาะสำหรับรอนช่วงนี้เริ่มเริ่มจะซีดๆและหน้าหน้าเริ่มไม่ดีและอาการออกแล้วเนาะ จากนั้นรอนประกาศผ่าน turn ครับ เช็ค location ไม่มีปัญหาตรงนี้ยังไม่หาย ตรงนี้ฮอกวอตส์การ์ดหายสองใบนะครับ เราก็จะเปิดสองใบขึ้นมา อืมวิงการเดียนเลวิโอซ่าเนาะ โอ้วิงการเดียนเลวิโอซ่าสองใบเลยฮะ จากนั้นลองเช็คครับสายฟ้าไม่เหลือเงินไม่เหลือการ์ดที่เล่นทั้งหมดลงกองทิ้ง จากนั้นจั่วใหม่ห้าใบจ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค ผ่าน turn มาของตาแฮร์รี่นะครับ เช็คเปิดสายแห่งความมืดก่อนเลย โอ้โห นี่สับไม่ละเอียดใช่ไหมเนี่ย Active Hero โดนสอง life แล้วก็บวกอีกหนึ่งครับสำหรับสำนวนโดนไปทั้งหมดสามจ้า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนพอเราจะโดนสาม damage เนี่ย เราอาจจะใช้ผ้าคลุมล่องหนได้ไง เรามาเช็คกันดีกว่านะครับ ว่าเรามีผ้าคลุมล่องหนไหมอาจารย์จ้า โชคดีจริงๆนะครับว่าครั้งนี้ของการจั่วเรามีผ้าคลุมล่องหน จากที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการผ้าคลุมล่องหนอยู่ในมือนะครับ ผมเราจะลดเลือดไม่เกินหนึ่งนะครับ จากศาสตร์แห่งความมืดหรือจากแวเรียนะครับ ก็คือเขาจะตีเราได้ไม่เกินหนึ่งฉะนั้นเนี่ย Expulso ของศาสตร์แห่งความมืดก็จะลดแฮร์รี่ได้แค่หนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวไอศาสตราจารย์ควาริเรลเนี่ยก็ยังโดนหนึ่งสรุปแฮร์รี่จะโดนแค่สอง damage จ้าหนึ่ง สองจึ๊บ เอาละครับ เมื่อถึงตาแฮร์รี่แฮร์รี่ก็จะเล่นแล้ว ถึงเวลาต้องลุยแล้วนะครับ อโลโฮมาล่าจ้าสอง สาม สามใบเนาะตรงนี้เจ้าตัวแสบของเราเนี่ยเลือดเหลือแค่หนึ่งผมใช้ Firebolt นะครับ ซึ่งก็จะได้สายฟ้าหนึ่งอัน ความสามารถของ Firebolt อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถปราบเจ้าตัววายร้ายได้เนี่ย ตอนนี้เราจะได้เงินเพิ่มด้วย ซึ่งเราจะปราบได้แน่นอนอยู่แล้วครับ แน่นอนครับฮิตวิดเนี่ยมีความสามารถว่าจะเอาสายฟ้าก็ได้ หรือว่าจะเอาเลือดก็ได้ ในที่นี้เนี่ยผมขอเอาเลือดเลยละกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งสายฟ้าก็เพียงพอที่จะฆ่าเจ้าตัวร้ายของเราได้แล้ว ทำให้แฮร์รี่เลือดเติมมาอยู่ที่เจ็ดครับพระคุณล่องหนจะได้เพิ่มอีกหนึ่งบาทนะครับ ยังไงซะเดี๋ยวผมจะใช้สายฟ้าจัดการลงไปก่อนเลยตู้ม และนั่นทำให้แฮร์รี่ทำ damage สุดท้ายในการปราบ Quirrellus Quirrell นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยอีกรอบหนึ่งปึ้ง ตายไป ตูม นำออก และทำให้ทุกคนได้หนึ่งบาทและหนึ่งเลือดนะครับผมจัดการที่รอนก่อนได้หนึ่งเลือดและหนึ่งบาทสำหรับแฮร์รี่เนี่ยได้หนึ่งบาทเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สรุปแล้วการเงินของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เลยมีถึงหกบาทด้วยกันครับ ผมเลยให้แฮร์รี่เลือกซื้อ Incendio นี่ สี่บาทเนาะ Incendio แล้วเหลือสองบาทก็เลยซื้อ Wingardium Leviosa นะครับผม โอเค จากนั้นประกาศผ่าน turn นะครับ มาเช็คดูครับผม location ยังไม่โดนยึดนะครับ เอาแล้วครับ ตัววายร้ายตายไปแล้วนะครับ เราจะเปิดตัวใหม่ทันทีครับ ช่องฮอกวอตส์การ์ดเหลือว่าง สอง ช่องนะครับ ก็จะเปิดใหม่ สอง ใบ วู้ Golden Snitch กับ Quidditch Gear เยี่ยมเลย เอาไว้ให้แฮร์รี่จัดๆ เช็คนะครับแฮร์รี่สายฟ้าไม่เหลือแล้ว เหรียญไม่เหลือแล้วนะครับ โอเค การ์ดทั้งหมดที่เล่นก็ถูกนำลงกองทิ้งจากนั้นจั่วห้าใบครับ แฮร์รี่ประกาศผ่าน turn จ้าเข้ามาเช็คสายความมืดต่อไป หนึ่งอัน อือพิฟริโด Active Hero Lost หนึ่ง Life และ Discard โอ้โห แล้วก็ต้องทิ้ง หนึ่ง ใบด้วยนะครับ สำหรับตัว Draco Malfoy ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีการแปะเม็ดกล้วยจีลงไปเนี่ย ก็จะทำให้ Active Hero ลดสอง แต่เนื่องจากไม่ได้แปะเนาะ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ อืมแต่ว่าก่อนอื่นเลย รอนเนี่ยต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะ ว้าเสียดายจังเลย เลือกทิ้งอโลโฮมาล่าไปแล้วกันเนาะ ยังไงก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้อยู่แล้ว รอนเริ่มครับอโลโฮมาล่าสองใบ นี่ขนาดทิ้งไปแล้วนะ ก็ยังได้สองบาทเนาะ โอเค จากนั้นใช้คริสวิปเอเลเวนได้หนึ่งสายฟ้าจ้า แล้วก็ใช้ Pick Wicket นะครับอืมตอนนี้เลือกค่อนข้างยากเนาะเพราะว่ารอนนี้ก็โดนไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเอ้ยแต่ผมว่าผมสู้อะเอาสายฟ้าไปอีกหนึ่งอันโอเคจากนั้นกระจายสายฟ้าใส่จ้าเอาไปเลยมักฟอย แล้วก็สามบาทที่มีนั้นไซส์ซื้อครับไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว ผมให้รอนซื้อริเพโดรนะครับผมเกณฑ์สองบาทนี้ เพื่อจะซื้อ Golden Snitch ได้เนาะ จากนั้นก็ประกาศผ่าน turn เลยจ้า เช็คไม่ไม่โล่งเปิดเริ่มไวนะ ไม่เหลือไม่เหลือการ์ดทั้งหมดทิ้ง จั่วห้าใบหนึ่งใบ ซับ สองสามสี่ห้า โอเคผ่าน แฮร์รี่เปิดสายความมืดจ้า ป้าบโอ้โหมาอีกแล้วเอ็กซ์เพรสโซนะครับโดนไปสองแต่โดนแค่สองนะเฮ้ยโอ้โห จบเลยการประคุมล่องหนอยู่ตรงนี้นะครับแฮร์รี่ก็โดนไปสองเต็มๆไปช่วยไม่ได้ครับตรงนี้ยังไม่โดนแปะไม่ก็จีเออลุยอัลโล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 โอเคครับได้อโลโฮมาล่าสี่ใบครับผมพร้อมกับ Sorting Hat อีกสองบาทสี่ ห้า หกมีทั้งหมดหกบาทนะครับ ขออธิบายการ์ดนิดนึงนะครับสำหรับหมวกคัดสรรเนี่ยความสามารถของหมวกคัดสรรก็คือถ้าเกิดว่าเรามีการซื้ออะไรใน turn นี้ปกติแล้วการ์ดที่เราซื้อเนี่ยจะลงกองทิ้งถูกไหมครับแต่ความสามารถของหมวกคัดสรรจะทำให้อะไรจากการซื้อปั๊บจะลงเข้าขึ้นไปบนของจั่วเลยก็หมายความว่าเราสามารถเล่นอะไรได้อย่างรวดเร็วครับทีนี้เรามีอยู่หกบาทผมซื้อ Quidditch Gear สองใบนะครับใช้หกบาททั้งหมดเลยให้แฮร์รี่ปั๊บ เนื่องจากแฮร์รี่ไม่มี สายฟ้าเลยนะครับดากอนมอฟฟอยเราตอนนี้ก็เลยรอดไปหวุดหวิดไม่เจ็บตัวนะ อืม จากนั้นแฮร์รี่ประกาศผ่าน turn ครับเช็ค location เช็คโล่งเช็คโล่งอ่ะไป จริงๆอยากได้ Golden Snitch เหมือนกันนะ ไม่เป็นไร แฮร์รี่ ไม่เหลือทิ้งการ์ดทั้งหมดที่เล่น จั่วใหม่ห้าใบหนึ่ง เอามาสับครับ สองสามสี่ห้า ผ่าน เข้าสู่ turn ของรอนเปิดสายความมืด พิฟติโอ active hero ลดหนึ่ง life แล้วก็ทิ้งการ์ดอีกหนึ่งใบอีกแล้วแหมทำไมมันโดนจังอ่ะลดหนึ่ง life ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ อโลโฮโมล่าอยู่แล้ว ไม่ <laughs> ต้องคิดมากอยู่แล้วครับผมอ่ะรอนใช้เลเปโรนะครับได้เงินสองบาทหรือว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบกรณีนี้เนี่ยผมคิดว่าผมคงจะไม่ได้ซื้ออะไรใน turn นี้มากนะก็เลยขอจั่วการ์ดแทนไปเลยครับ จั่วมาได้อโลโฮโมล่าปะโถ แทนที่จะเอาสองบาทได้บาทหนึ่งแย่จริงอ่ะแต่ไม่เป็นไร ต่อไปใช้แฮกริดครับผมแฮกริดเนี่ยจะได้หนึ่งสายฟ้าและฮีโร่ทุกคนได้เพิ่มเลือดหนึ่งหน่วยอือหือเฉียบไปเลยครับนี่ Pick Widget ผมก็ยังจะลุยต่อนะเอาอีกหนึ่งสายฟ้าลุยสู้เต็มที่แล้วก็อีกหนึ่งบาทสรุปได้ทั้งหมดสองบาท ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยโอเค ก่อนอื่นสองสายฟ้าเทเข้าไปก่อนอือ สองบาทครับ ซื้ออืม Essence of Eternity นะครับ เอาไว้ฮิวก่อนนะรอนนี่น่าทางจะเจ็บหนักแล้ว จากนั้นรอนประกาศผ่าน turn ครับ เช็คครับ หนึ่ง สอง สาม มีโล่งเปิดเนาะ เงินไม่เหลือเนาะ ผ่านหยิบออกมาทิ้งป้าบ จั่วใหม่ห้าใบ เร็วๆเนาะ โอเค ผ่าน turn มา turn ของแฮร์รี่ครับ เปิด โอ้โห Who He who must not be named นะครับ อ่ะ แปะในกล้วยจีปัง active นะครับผม ตอนนี้ดราคอมมอฟฟอยบอกว่าถ้าเกิดมีการแปะไอ้เม็ดตัวนี้นะครับ Active Hero โดนสอง damage นะ เอาละครับ ทีนี้แต่ก่อนจะโดนสอง damage แฮร์รี่เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่ามีมีไหม มีก็แย่แล้ว <laughs> ไม่มีจ้า แฮร์รี่ก็โดนไปสองตามระเบียบไป อ่ะ โอเคครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเห็นแล้วว่าตอนนี้แฮร์รี่มี Quidditch Gear เยอะมากครับ ได้ Quidditch Gear สามอันนะครับ ซึ่งสามอันก็ก็ได้สามสายฟ้า แล้วก็ได้สามหัวใจด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อย่างเถื่อน อัลโลโฮมาล่านี่หนึ่งบาทจ้า จากนั้นเนี่ยเพราะสาม damage เนี่ยยังไงก็ฆ่าดาโกมอฟอยเรียบร้อยอยู่แล้ว ฉะนั้นใบสุดท้ายเฮดวิกเนี่ยผมก็เลยเลือกขอเติมเลือดเลยดีกว่า เรียบร้อยเจีย ประเคนครับ บึ้ม ประเคนสารสายฟ้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดเป็นเจ็ด damage ใส่ดาโกมอฟฟอย ดาโกมอฟฟอยสิ้นชื่อไปแล้วจ้า เมื่อดาโกมอฟฟอยพ่ายแพ้จากการรบนะครับ reward ของเราก็จะรีมูฟหนึ่งเม็ดได้ออกจาก location ครับ จากนั้นแฮร์รี่ที่เหลือหนึ่งบาทนั้นก็ประกาศผ่าน turn แบบน้ำตาไหลหน้าเลยครับ ผมไม่มีอะไรเลย อ่ะ ไม่เป็นไรเช็คครับ ไม่มีนะครับ เอาละครับ เปิดใบสุดท้ายแล้ว Crabbe and Goyle เนาะ ถ้าเกิดผมอ่านผิดขออภัยนะ ผมจำชื่อพวกตัวละครไม่ค่อยได้ นอกจากตัวหลักๆเนี่ยจะพอได้อยู่เนาะ ตอนนี้ไม่มีอะไรซื้อนะครับ เพราะว่าแฮร์รี่โคตรจน <laughs> โอเค เงินเงินเหลือหนึ่งบาทซื้ออะไรไม่ได้ต้องทิ้งไปนะครับ การ์ดที่เล่นทั้งหมดลงกองทิ้ง จากนั้นจั่วใหม่ห้าใบ ผ่าน turn เข้ามาสู่ turn location นะครับ อ้าว ตอนนี้การ์ดศาสตร์แห่งความมืดนี่ไม่มีแล้วนะครับ เราจะใช้กองการ์ดแสงความมืดสับแล้วทำกองการ์ดใหม่นะครับ โอเค ตาลอนเราจะเปิดใหม่หนึ่งใบ ปึ๊บ โดนเข้าไปครับ <laughs> อะไรวะโดน อะไรวะฟริเพนโดอีกแล้ว รอนโดนหนึ่งเลือดและโดนทิ้งการ์ดหนึ่งใบอีกแล้วครับท่านโมโบโท ทิ้งอะไรดีอ่ะ ก็ ไม่ต้องคิดมากครับอโลมาไล่แล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจมาก เพราะว่าตัว Crabbe and Goyle เนี่ย ถ้าเกิดสายแห่งความมืดหรือตัววายร้ายตัวอื่นเนี่ยบังคับให้เราต้องทิ้งการ์ดนะครับ เราต้องเสียอีกหนึ่งเลือดด้วย โอ้โห รอนก็เลยโดนไปสองหนับๆเลย เจ็บๆไปนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นอโลโฮมาล่านะครับผมได้หนึ่ง ได้หนึ่งบาทนะครับ จากนั้นใช้ Clean Eleven ได้หนึ่งสายฟ้าครับ ใช้ลูมัสทำให้ทุกคนได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ รวมทั้งแฮร์รี่ก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยจ้า จั่วมาได้อัลโลโฮมาลาปะโถเฮ้ยได้สองบาทครับ และอันสุดท้าย ถ้าเกิดมีการเล่นอะไรใน turn นี้ซึ่งไม่ได้มีเลย ในรอบนี้ไม่ได้มีเล่นอะไรนะครับ ได้ขนมก็ได้อีกหนึ่งบาทนะ อืม แน่นอนครับหนึ่งสายฟ้าเราก็ลงกอยไป จากนั้นสามบาทก็ซื้อ ผมใช้สองบาทซื้อ Essence of Divinity นะครับ เพราะว่าเลือดจะหมดจัดๆเลยรอนจะตายก่อนไหมเนี่ย เอามาลุ้นกันครับ เมื่อซื้อเสร็จแล้วประกาศผ่าน turn นะครับ location ไม่มี ตอนนี้ยังไม่ตาย มีช่องว่างหนึ่งช่องเปิดใหม่เนาะ จากนั้นเงินเหลือของรอนต้องทิ้งนะ การ์ดที่เล่นทั้งหมดทิ้งจ้า จั่วใหม่ห้าใบ หนึ่ง สอง สาม เอาละครับ รอนหมด สับใหม่ แล้วก็จั่วเพิ่ม หนึ่ง สอง โอเคครับ เข้ามาถึง turn ของแฮร์รี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแฮร์รี่จะช่วย heal รอนเนาะ อ่ะ เช็คครับ ก่อนอื่นสารสารแห่งความมืดหนึ่งใบก่อน Active Hero โดนสองเลือด อ่ะ ไอตัวนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ Expulso แต่ก่อนที่เราจะโดนสองเลือดเนี่ย เรามาเช็คก่อนว่าเรามีผ้าคลุมย่องหนไหม หนึ่ง สอง สามปัดจับปะดาเฮเรามีผ้าคลุมล่องหนจ้า ก็โชว์ผ้าคลุมล่องหนในมือเนาะ ก็ทำให้จากการเสียสองก็เหลือเสียแค่หนึ่งนะ อืมสำหรับ Crabbe and Goyle ตัวนี้เนี่ยเขาทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ discard นะ ก็เริ่มเลยครับอัลโลโฮมาล่า อัลโลโฮมาล่าทั้งหมดสี่ใบจ้าได้สี่บาทผ้าคลุมล่องหนได้อีกหนึ่งบาท หมวกคัดสรรอีกสองบาท สรุปตังของแฮร์รี่มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ย เอาบาดอับดอแปดปะโทมีเจ็ดช่วยไม่ได้ครับ ใช้ห้าบาทนะครับ ซื้อ Golden Snitch มาก่อนแน่ปุ๊บ อ่ะ Golden Snitch จากนั้นสองบาท ซื้อ Wingardium Leviosa โอเค แล้วก็ประกาศผ่าน turn จ้า เช็ค location ยังไม่โดนยึด อ่า เจ้าตัวร้ายยังไม่ตายช่องว่างในฮอกวอตส์สองช่องเนาะ เปิดใหม่เลย อือฮึแล้ววิ่งเข้ามา turn ของรอน รอนเช็คก่อนเลยจ้า เปิดสารแห่งความมืด โดนไปอีกสอง damage นะฮะรอนเหลือหนึ่งแล้วนัดสุดท้ายเอ้ย ลืม ขอโทษนะครับ ของแฮร์รี่ต้องเอาลงกองทิ้งด้วย แล้วก็จั่วใหม่ห้าใบ รีบไปหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ยพอดีเลย อ่ะฮะ รอน ลุย รอน ลุย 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 โอ้โห นี่ครับ Essence of Dittany นะครับ ก็หนึ่งใบสองใบฮิวสี่เลยจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ยังชั่วนะครับผม ได้หนึ่งบาทสองบาท ในที่นี้ผมเอาเงินอีกสองบาทเป็นทั้งหมดสี่บาทไปเลยดีกว่าเนาะอัลโลโฮมาล่าสองใบ แล้วก็ลิเพโดนะครับ ได้อีกสองบาทเพราะจั่วไปผมว่าผมคงได้ไออัลโลโฮมาล่าแหละ ก็เลยเอาเงินสี่บาทแทนไปเลย เนื่องจากเราตีเขาไม่ได้เนาะในสี่บาททั้งหมดนี้เราก็จะซื้อลูมัสอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้ทุกคนจะได้จั่วการ์ดแล้วรอนก็ประกาศผ่าน turn อ่ะ เช็ค ไม่มี ไม่มี เปิด ไม่มี ทิ้งหมดแล้ว ผ่าน ต่อมาตาแฮร์รี่ เปิดสายแห่งความมืดอีกครั้ง อือหือ โดนแปะเม็ดกุจีปากเขาให้ ไม่ได้โดน discard นะครับ ผ่านไป ตา ลุย ลุย พนมสายฟ้า อโลโฮมาล่าหนึ่งใบ สองใบ ไม่ใช่ สองใบครับ สองบาท วิงการเดียนเลวิโอซาหนึ่งบาท ความสามารถของวิงการเดียนเลวิโอซาจะคล้ายๆหมวดคัสสันนะครับ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่หมวดคัสสันเนี่ยจะดึงเอาอะไรขึ้นกองจั่วเลย แต่ว่าวิงการเดียนเลวิโอซาเนี่ยจะเอา item เอออย่างพวก Quidditch Gear เนี่ยขึ้นกองจั่วเลยนะครับ ก็เหมือนเหมือนในหนังเนาะวิงการเดียนเลวิโอซานี่เป็นคาถาทำให้ของลอยได้เนาะอือฮึ ต่อไป Spell Incendio นะครับ ได้หนึ่งสายฟ้าและก็ได้จั่วหนึ่งใบด้วย เอานะครับ แต่ว่าแฮร์รี่ไม่มีจะจั่วเนาะทีนี้เราก็จะต้องเอากองทิ้งมาสับเพื่อที่จะทำเป็นกองจั่วใหม่ให้แฮร์รี่ และจั่วหนึ่งใบจ้า จั่วได้ Quidditch Gear ได้หนึ่งสายฟ้าและหนึ่งหัวใจ หิวเข้าไป หิวเข้าไป จากนั้นใช้ได้ Firebolt ได้หนึ่งสายฟ้า ถ้าเกิดฆ่าแวเรียนตอนนี้ได้จะได้อีกหนึ่งบาท แต่ว่าฆ่าไม่ได้นะครับ แน่นอนครับสายฟ้าประเคนเข้าไป เอาแล้วแครบกับกอยเหลือแค่เลือดหนึ่งหน่วยนะครับ จากนั้นเงินสามบาทที่เรามี เราก็เลยขอซื้อ อืม มันซื้อได้อย่างเดียวเนาะเรพาโดนะ อ่ะ ซื้อก็ต้องซื้อ ซื้อไว้ก่อน จากนั้นประกาศผ่านเธอนะครับ ยังไม่โดนยึดเนาะ อันนี้ยัง อ่ะ อันนี้ยังไม่ตาย เจ้าไวร้ายยังไม่ตายนะ เปิดใบใหม่ เงินไม่เหลือ การ์ดที่เล่นทิ้งให้หมด ผ่าน turn ครับรอน เปิดมา Petrification นะครับ ฮีโร่ทุกคนลดเลือดคนละหนึ่ง โอ้โห มันลดเราคนละหนึ่ง ทุกคนจะไม่ได้จั่วการ์ดเพิ่ม พวกการ์ดจั่วก็เลยใช้ไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไรฮะ เมื่อกี้ผมลืมทำจั่วมือเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ตารอนต่อไป ไม่มีอย่างอื่นนะครับ เราไม่ได้โดนทิ้งเนาะ แต่แค่ห้ามจั่ว ไม่มีปัญหาอะไร อโลโฮโมล่า อโลโฮโมล่าได้สองบาทจ้า แล้วก็นี่เลยครับ ขนมก็ได้ทั้งหมดสามบาทนะ Clean Sweep Eleven ได้หนึ่งสายฟ้า และก็นี่ครับได้ฮิวสองหน่วยซึ่งแน่นอน ร้อน ร้อนฉัน ร้อนฉันหายใจรวยลินซะเหลือเกิน อ่ะ มาหนึ่งสายฟ้า ประเคนไปโป้ง และนั่นทำให้แครบแอนกอยสิ้นชีพลงไปด้วย ทุกคนจะได้จั่วการ์ดซึ่งไม่ได้จั่วนะครับ จากผลของ Petrification นะครับ แต่ว่ามันก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่ผมจัดการเจ้าไวร้ายหรือ Variant ตัวสุดท้ายของบทที่หนึ่ง แล้วทำให้ผมจบเกมรอนชนะ พวกเราชนะ เย้ เงินสามบาทก็ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อปราบแวเรียนได้เนี่ยเราก็จะจบเกมทันที อ่า เรียบร้อย เป็นยังไงครับ ยังไงสุดท้ายธรรมะก็ชนะอธรรมเนาะ เย่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่านติดตามต่อกล่องที่สองต่อไปนะครับ ว่ากล่องที่สองเนี่ยจะมีการ์ดอะไรเพิ่มบ้างเนาะ ตอนนี้เนี่ยไอตัว Hogwarts Card เนี่ยออกมาค่อนข้างครบเนาะ ครั้งบางทีเนี่ยผมเล่นเนี่ยไม่เจอแฮกเกรดไม่เจอดัมเบิลดอร์เลยเพราะว่ามันจะมีแค่ใบเดียวใน สามสิบ ใบ แต่ว่าครั้งนี้ออกหมด แต่ว่าก็ไม่มีปัญญาซื้ออยู่ดีมันแพงเหลือเกินเอาดัมเบิลดอร์อ่ะละครับ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อยากจะถามพูดคุยก็เขียนคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ผมจะยินดีที่จะตอบหรือว่าพูดคุยกับทุกคนเลยนะครับสำหรับคนที่เห็นว่าผมเล่นผิดตรงไหน คือผมยังไม่ได้ตัดต่อตรงนี้อัดเนาะผมก็ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะครับ ถ้าเกิดใครเจอผิดตรงไหนแปะคอมเมนต์ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับ บอกกล่าวกันมาเลยครับว่า เอ้ย ตรงนี้นายเล่นผิดว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วไม่น่าจะพลาดอะไรนะ คิดว่านะครับ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย ชอบไม่ชอบยังไง ผมรบกวนอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยทุกคนนะครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามภาคสองต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนะครับ บ๊ายบาย จบ